สวัสดียามบ่ายจ้า แดดเปรี้ยงเลยเด้อนี่จ้าทุกคนด้วยตัวเมืองจันทน์ แดดฮ้อนฮ้อนจ้า ฟ้า ฟ้าแจ่ม ท้องฟ้าแจ่มเลยค่ะ เห็นดอกพุทธแข้งสิพาพี่น้องมาแวะชมจ้า ดอกพุทธแข้ง บ่ทันได้กวาดทางเดินอยู่จ้าทุกคน มื้อวานนี่ลมแรงเนาะ ลมแรง ใบมันหล่นก็เลยบ่ทันได้กวาดอยู่จ้า เบิ่งแหน่ล่ะ ใบ ใบต้นสะโมก ดอกสะโมก ดอกสะโมกก็สีเหลืองเหลือง เหลืองเหลืองจั่งซี้แหมจ้า บ่ทันได้กวาดอยู่ เดี๋ยวอั่นคุณหมอเพิ่นกลับมาจากอบรมเพิ่นผัด เพิ่นก็สิจ่มให้เดะ <laughs> บ่ทันได้เฮ็ด จักหน่อยพู้นล่ะจ้า จักหน่อยจั่งสิลงมือเฮ็ด นั่งกินกาฟอกกาแฟให้แล้วก่อน มีน้องหมามาแล้วเด้อจ้าบัดนี้ น้องหมาเห่าว่าซั้น เห่าตึ้มตึ้มอยู่ มีหมาอั่นบ้านตรงข้ามเนาะ เห่ารับกัน เห่ารับกันจ้า หมาสีดำ หมาที่มานี่ก็น้องเป็ด <laughs> น้องเป็ดจ้าทุกคน ขัดพื้นก็บ่ทันแล้ว แล้วเป็นหย่อมๆจ้า จักสิไปไสจ้าทุกคนแต่ละมื้อ มันไปไสบ่ได้อยู่แล้วนะ เพราะว่างานของอั่นป้าจุ๊บมันออกข้างนอกบ่ได้เนาะ ตามข้อตกลงน่ะแหมที่เรามาเฮ็ดงาน ก็ แต่ก่อนก่อนสิเฮ็ด YouTube นี่ก็บ่ได้มีปัญหาหยังดอกจ้า พอเรามาเฮ็ด YouTube เนาะ เราก็อยากไปถ่ายทำข้างนอก อั่น หาคอนเทนต์เพิ่ม แต่ว่ามัน มันก็บ่ได้ไปเนาะ เพราะว่าเราติดงาน ก็เลยได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งแบบซ้ำซ้ำซากซากอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า ก็อดทนเบิ่งให้ป้าจุ๊บแหน่เด้อจ้าเด้อ อันนี้บอนสีก็งามงามเดะจ้า เอาหัวมัน เอาหัวมันไปถิ้มบ่หมดแหมจ้า มีอยู่ช่วงหนึ่งอั่นป้าจุ๊บอั่นขุด ขุดถิ้มแหมจ้า ขุดถิ้มหลาย มีอยู่ช่วงหนึ่งพักหนึ่งน่ะทุกคนป้าจุ๊บแบบขุดทิ้ง ขุดทิ้งไปเยอะเลยแหละ เพราะว่าคุณหมอบอกว่ามันเยอะไป แล้วทีนี้เราก็เอามืออะเก็บเอาหัวของเขาอะไปทิ้งไม่หมด ไม่รู้บอนอะไรแหละ ฮกหลงอะไรก็ไม่รู้แหละ บอนสีแล้ว เขาเรียกบอนสีก็บอนสีตามแหละจ้าทุกคน อันนี้ก็งามงาม เนี่ยเขามีดอกแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าชื่ออะไร งามจริงๆค่ะทุกคน เขียวเลยอ่ะ ได้ฝนเนาะ ได้ฝนก็เขียว งาม เห็นแล้วก็ชื่นใจ มีชีวิตชีวา เพราะว่ามันมีต้นไม้ให้เราได้ชื่นชมเนาะ ความคิดมันก็โลดแล่นนะทุกคน ความคิดที่จะทำโน่นนี่นั่น มันก็วิ่งเข้ามาอยู่ในหัวสมองเรา โลดแล่น พรุ่งนี้เรามีแพลนจะทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็คิดออกนะ เพราะว่าเราเห็นอะไรที่แบบ แจ่มๆเนาะ เห็นเห็นอะไรที่มัน มีสีเขียวๆ มีชีวิตชีวา ความคิดของเรามันก็ เลยแบบ ปูดป๊าดโล่งโปร่งนะทุกคน เดี๋ยวน้องหมาก็เห่า เดี๋ยวพี่จุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจ้าเป็ดมองมาเดี๋ยวมันจะเห่า เดี๋ยวจะเข้าเข้าในคลิปเนาะ เดี๋ยวคุยกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน จะมาพูดเรื่อง เลือกนักมักได้แล่ได้กวดเนาะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ พูดสเปเหระให้ฟัง ขอบพระคุณที่รับชมคลิปให้นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ทำอะไรก็ขอให้ปังๆ เฮงๆ รวยๆ กันเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ